สวัสดีค่ะ วันนี้แต่ก็จะมานำเสนอชุดพลังงานชุดเล็กนะคะ พลังงาน ทำใช้เองนะ พลังงานจากโซลาร์เซลล์ หรือทำงานโดยแบตเตอรี่นะคะ อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ monocycle นะ เป็นแบบแผ่นบาง หรือเป็นแบบสายแผ่น flex นะคะ flexible เลยนะ ก็ อันนี้เป็นพัดลม ยู เอส บี นะ ตอนนี้ชาร์จแบตอยู่ แต่ว่าอันนี้คือเอามาโชว์ก่อน ปกติเราจะไปแขวนไว้ตรงที่หลังคารถนะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง นะคะ ก็ แบตเตอรี่ที่จะใช้คือ แบตเตอรี่ที่เขาใช้สำหรับ เครื่องพ่นยาหรือไม่ก็ใช้กับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้เป็น อินเวอร์เตอร์ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะคะ คือมีไว้ก่อนนะ ตัวตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้สำหรับ ดี ซี สิบสอง นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุม ตัวแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นควบคุม Control Charger กับ โซลาร์เซลล์นะคะ ตัวนี้ก่อนเปิดเนี่ย เราต้องเช็คให้แน่ใจว่าเรามีแบตเตอรี่ในนี้ก่อนนะ เราถึงจะเปิดตัวนี้ ไม่งั้นตัวนี้จะเสียนะคะ ถ้าเราเปิดก่อนนะคะ สมมติว่าเราจะปิด ตัวโซลาร์เซลล์ไม่ทำการ charger เราจะต้องปิด ตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่มีในการชาร์จเห็นไหมคะ ไม่มีการชาร์จ ตัวนี้ก็ยังมีแบตเตอรี่อยู่นะคะ แบตเตอรี่ก็ยังใช้งานได้ ตัวนี้ก็ยังเปิดพัดลมได้อยู่ อ่า โอเค เพราะมีแบตเตอรี่นะ ก็ ตัวนี้ก็เราก็ชาร์จไว้เหมือนเดิมนะ ตัวนี้ก็จะขึ้นนะ แต่มันจะยังไม่ไม่ได้รับแสงโดยตรงนะคะ ก็เรามาคุยเรื่องแบตเตอรี่ต่อ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ที่เขาระบุนาตอนซื้ออยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์นะคะ แต่ซื้อมาสองตัว แล้วก็มาต่อขนานกัน ขนานนะคะ ไม่ใช่อนุกรมนะ ขนานก็คือบวกกับบวก ลบกับลบนะคะ ก็ต่อแยกออกมาใช้พลังงานตรงนี้ ตรงนี้จะใช้พลังงานก็อาจจะใช้พัดลม ตัวนี้ก็อาจจะเสียบไว้สำหรับ ใช้เป็นพวก นะ เนี่ยพัดลมได้อีกแบบนึงที่เป็นหัวแจ็คที่เสียบ บุหรี่นะคะ แต่ก็ทำตัวนี้ไว้สำหรับใช้ในประสงค์ อันนี้ อันนี้ก็จะง่ายหน่อย ก็คือจะมีสายไฟนะคะ อันนี้แต่ก็ทำเป็นแจ็คไว้นะคะ ก็เสียบไป เสียบไปพอเปิดปั๊บ นะคะ ไฟก็จะมีนะคะ เห็นไหมคะ ไฟจะเห็นไหม ไฟ ไฟ ก็สว่างขึ้น หรือใช้ประโยชน์อะไรก็ได้ที่เป็น ดี ซี สิบสอง นะคะ แต่ถ้าจะใช้เป็น สองร้อยยี่สิบ ก็ต้องเป็นตัวนี้ ซึ่งจะกินแบตนะคะ แบตเราอาจจะยังไม่พอนะคะ อันนี้เราปิดก่อนนะคะ นี้ ตอนนี้ไม่มีแดด มันจะอยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์ แบตก็จะเต็มแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าได้ชาร์จไฟฟ้ามาส่วนหนึ่งละ เดี๋ยวเราจะเอาแบตเตอรี่ เอ้ย แผ่นตัวนี้นะ ขึ้นบนหลังคา ตอนนี้ก็เอาแผ่นแยกไปไว้ที่หลังคานะคะ นี่ก็เป็นการชาร์จเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ เราวางไว้ตรงไหนก็ได้สะดวกเพราะมันเบา พอดี มีแผนว่าจะไปนอนที่ จังหวัดนครนายกนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าที่ไหน และก็สืบมาว่ามันก็ไม่มีไฟฟ้าใช้นะ อาจจะไม่มีก็คิดว่าคงไม่มีอะค่ะ อันนี้เป็นภายในรถนอนที่เราได้ diy ในพื้นที่นอนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำกล่องพลังงานไว้ใช้นะคะ ตอนกลางคืน เผื่อไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ ก็แค่นี้น่าจะเพียงพอสำหรับแสงไฟนะคะ ก็พัดลม ที่เป็น ดี ซี นะคะ ส่วนตัวที่อยากจะต้มน้ำเวลาเราอยู่ในรถเนี่ย เราไม่อยากจะใช้เปลวไฟ เราก็มีอินเวอร์เตอร์ อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะ อยู่ที่ เอ่อ รวมค่าขนส่งก็ เอ่อ หกร้อยนะคะ รวมค่าขนส่ง นะคะ อันนี้พอดีฝากพี่ที่บริษัทเขาสั่งให้เขาดูเป็นนะคะ ว่ามันพอใช้ได้ อันนี้เขียนได้พันหกวัตต์ หกร้อยวัตต์ก็จริงนะคะ สำหรับใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ อันเนี้ย แต่ ใช้เป็นจริงอ่ะ อาจจะใช้ได้ อาจจะครึ่งนึงอะไรเงี้ย ครึ่งนึงก็อยู่ที่ พันหก ก็อยู่ที่ เจ็ดแปดร้อย อะไรเงี้ยนะคะ แต่ก็เห็น เอ่อ พวกยูทูบเบอร์ที่รีวิวเครื่องใช้ไฟฟ้า เขาก็เอามาใช้กัน ก็เลยคิดว่า มันก็น่าจะดีในระดับหนึ่ง เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราจะมาโหลดเนี่ย ส่วนใหญ่นะ ก็จะใช้ไฟไม่เยอะนะคะ อย่างการต้มน้ำแต่อย่างเงี้ยก็อยู่ที่ สามร้อย สามร้อย ไม่เกิน ห้าร้อย วัตต์นะ เราต้องคำนวณดูว่าเราจะใช้เท่าไหร่นะ อันนี้ก็จะคร่าวๆนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะ สิ่งที่แต่จะบอกก็คือแต่ได้ทำตัวนี้ไว้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเปิดประตูรถจากข้างในนะคะ เวลาเรานอนในรถเนี่ย แต่ได้ดีไซน์ว่าแต่ต้องนอนแล้วปิดท้ายรถกระบะลงมา ไอ้ท้ายรถโทษที ท้ายรถเก๋งตัวนี้นะคะ ลงมาปิดนะคะ ปิดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้นะคะ ไม้ ตอนนี้ติดสติ๊กเกอร์ไว้แล้วมันร้อนนะคะ ก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยนะท่านเดี๋ยวไว้หาลายดีๆกว่านี้มาแปะอีกทีนึงแก้ได้ ตัวนี้แต่ก็จะมีเปิดสลักได้นะคะ แล้วก็ปิดได้ ปิดได้นะคะ เดี๋ยวตอนที่จะไปพักแคมปิ้งแล้วแต่จะรีวิวให้ดูว่าทำยังไงอะไรเงี้ย จะเป็นไม้ที่จะตัด เข้ารูปพอดี ก็คร่าวๆก่อนนะ ก่อนเดินทางนะคะ เดี๋ยวเดินทางวันไหนก็น่าจะเป็นวันใกล้ๆนี้แล้วก็จะรีวิวให้ดูว่า ไปเที่ยวยังไงกับรถเก๋งคันเล็กคันนี้นะ Suzuki Celerio นะ มันจะ มันน่าจะพอดีนะ ไปสองคนก็น่าจะ ขนของไปก็น่าจะเยอะอยู่นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมารูปแบบไหนนะคะ การใช้ชีวิตแล้วก็ความสุขความสบายในการไปแคมปิ้งนะคะ อยู่กับธรรมชาติ ไปเล่นน้ำตกนะ เผื่อเพื่อนๆจะ ไป เที่ยวบ้าง โดยที่เรามีงบแค่รถเก๋งนะคะ แล้วก็อาจจะรถกระบะรถอะไรเล็กๆก็ได้นะคะ โดยที่เราทำขึ้นมาเองเนี่ย มันก็จะมีความสุขแบบไหนนะคะ ก็ ถ้า ตัวที่เป็นชุด เอ่อ power box kit เนี่ยนะคะ ที่แต่เรียกมันก็คือทำขึ้นมาเองนะคะ เอ่อ เพื่อนๆมีอะไรที่จะมีคำแนะนำขึ้นมาก็เขียนไว้ใน เอ่อ ฝากข้อความไว้ให้หน่อยนะคะ เผื่อจะได้เป็นประโยชน์ในการที่จะ diy ออกมาหรือทำอะไรออกมาเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็โปรด กดติดตามไว้นะคะ ว่าแต่จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ มีแผนการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ โดยการใช้รถแคมปิ้งคันนี้ car camping คันนี้นะ ในการเดินทางไปนะคะ ไปกับแต่นะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกัน นี่ค่ะ
วันนี้ได้อินเวอร์เตอร์มาใหม่ เป็นเขียนว่า output sine wave form นะ พันร้อยวัตต์ เบามาก แต่ก็น่าจะไม่ถึงพัน แต่สัญลักษณ์มันเป็นแบบ pure sine wave นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า จะต้มน้ำร้อน อันนี้ไฟ สามร้อย วัตต์นะ รับไฟ สามร้อย วัตต์ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะต้มได้ อันดับแรกก็คือใช้ได้ไหมนะ อันดับที่สองคือ เอ่อ แบต ยี่สิบ แอมป์ตัวนี้จะพอใช้ได้บ้างหรือเปล่านะคะ ลอง ไฟก็จะ spark เครื่องเรียบร้อยแล้ว อ่า ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะคะ แบตก็จะลงอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเอ็ดจุด สองนะคะ นี่เครื่องก็ทำงาน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าต้มน้ำได้แล้วแบตจะเหลือเท่าไหร่ เผื่อเอาไปต้มน้ำในรถแคมปิ้ง ถ้าเราจะไม่จุด แก๊ส ในรถ เราสามารถต้มน้ำได้ไหม ผลก็คือได้นะ ขึ้นอยู่กับแบตแล้วล่ะคราวนี้ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์ร้องแค่นิดหน่อย เรียบร้อยละ สามนาทีกับเกือบสี่นาที ตอนนี้แบตก็ลงมา อยู่ที่ อ๋อ ขึ้นมาแล้ว เพราะว่าไม่ได้ใช้งาน ก็อยู่ที่ สิบสอง ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้